ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยความไว้ใจ ผู้นำที่ไม่เอาไหน ไม่ไว้ใจคนของตนเอง ทุกปัญหาจึงวิ่งมาที่เขา งานหลักจึงเป็นการแก้ปัญหารายวันไปไม่รู้จบ ผู้นำที่ดีไว้ใจคนของตนเอง จึงให้อำนาจในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า งานจึงลุล่วงรวดเร็ว แม้คุ้มบ้าง ไม่คุ้มบ้าง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไว้ใจคน และระบบที่กลั่นมาจากประสบการณ์ จึงจัดระบบป้องกันและแก้ปัญหา ทั้งให้อำนาจคนแก้ปัญหาที่นอกเหนือระบบได้ งานจึงเป็นไปได้ทั้งหมด หรือเกือบทั้งหมด